สวัสดีค่ะ วันนี้จะกินแก้วมังกร ให้ท่านผู้ชมชมอีกแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ ที่จะกินวันนี้คืออยากจะพิสูจน์อีกครั้งว่ากินแก้วมังกรแล้วค่ะจะท้องร่วงไหม นี่ หาที่วางยาก แก้วมังกรสามสีสามสีสามรสเลยนะคะ ก็จะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่ากินแล้วท้องร่วงหรือเปล่า เมื่อกี้ทำคลิปไปแล้ว กินไป สีบานเย็นกับสีเหลืองกินไปอย่างละครึ่งเลยนะคะ มันจะเหลือ สีธรรมดาเนี่ย กินยังไม่หมด คราวนี้ก็ จะกินต่อ จะ ต้องเอานี้ลงแล้ว เพราะว่ามันสูงเกิน นี่ วางตรงนี้ มันสูงเกิน เดี๋ยวเลื่อนนิดนึงนะคะ เลื่อนนิดนึง ที่มันแคบ นี่ ได้ละ พอวางตรงนี้แล้ว ปรับลง ปรับลง จะกินแบบนี้ก่อนค่ะ อันนี้เอาออกไปเลย อ้าว ท้องโอกโอกแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะกินแบบนี้ให้ท่านผู้ชมชม <laughs> จูดแน่ <laughs> สีสวย แพงด้วยอ่ะ ลูกนี้ตั้งเกือบ15เหรียญ แพงจัง ยังจำได้เลยที่ทำคลิปครั้งแรก กินเป็นซีกเลย ไม่หั่นด้วยนะคะ คราวนี้จะหั่น แพงจังเลย สีสวยสวย สีสวยจัง เป็นคนที่ชอบสีแบบนี้ค่ะ สีชมพูออกม่วงม่วง นี้เป็นเศษ อันนี้หวานเจี๊ยบ อุ้ย มันติดตรงเนี้ย ต้องตัด ลองเอาเม็ดไปเพาะแล้วไม่ขึ้น เห็นน้อง ที่อยู่เมืองนอกคนหนึ่งค่ะ เขาเพาะพันธุ์ธรรมดานะคะ ไม่ใช่แบบนี้ งอกทุกเม็ดเลย แต่จะกินให้ดูอย่างละแค่นี้นะคะ เพราะเมื่อกี้กินไปเยอะแล้ว โอ้ ขออภัย หวานเจี๊ยบเลยแบบเนี้ย อุ้ยแต่แบบสีบานเย็นแพงจังเลยอะ ปีก่อนนู้นนะแบบเหลืองแพงกว่านะคะ แต่ตอนเนี้ยแบบเหลืองเนี่ยลูกเนี้ย 3 เหรียญกว่า นี่ ส่วนอันนี้ไม่ผ่า เพราะว่ามันเหลืออยู่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ มันกินไม่ได้ มันเปรี้ยว เอาปน เอารวม นี่ คราวนี้ชิม คราวนี้กิน ไม่ใช่ชิม เดี๋ยวก่อนค่ะ เช็ดมือก่อน อยากจะรู้ว่าท้องจะร่วงไหม ถอดถุงมือก่อนนะคะ นี่ก็ถอด นี่ กินเลย อันไหนนะสีชมพู อันนี้น่าจะเนี่ยค่ะเม็ดใหญ่ๆ กินแบบนี้ก่อน มันเปรี้ยวๆอมหวานค่ะ เปรี้ยวๆอมหวาน แต่ถ้าไม่แช่เย็นกินไม่ได้แน่ค่ะ ย้ายออก นี่นะคะ เปรี้ยวอมหวาน แล้วอันนี้มาวาง ก็ยังชั่ว จะลองเพาะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ วันนั้นน่ะเพาะทั้ง แก้วมังกร แล้วก็ แตงที่ว่าแพงๆนะคะ ที่ลูกเล็กๆที่แพงๆอ่ะ อันนั้นก็เพาะ แล้วก็เพาะกระบองเพชรที่กินได้ ที่งอกมาดีใจนึกว่าเป็นแก้วมังกรนะ พอดูๆแล้วไม่น่าจะใช่แก้วมังกร เคี้ยวแม่กรุบๆ แม่เคี้ยวง่ายง่าย พอกินแบบนี้แล้วไปกินแบบสีบานเย็น จืดสนิทเลยค่ะ โอ้ลืม แบบนี้มันไม่อร่อย แบบนี้ยิ่งจืดสนิทเลยเปรี้ยว เปรี้ยวมากแล้วเป็นเปรี้ยวที่เปรี้ยวไม่อร่อย วันไหนจะออกไปเดินป่าหรือจะออกไปทำธุระข้างนอก จะไม่กินแก้วมังกรเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะเป็นยาระบาย กินปนกันสามรสเนี่ยอร่อย ลองซื้อมาชิมนะคะสามรสเลย มันอร่อย มันจะช่วยให้ที่เป็นรสธรรมดาค่ะอร่อย อร่อยขึ้นมา หวานเจี๊ยบ เสียงเคี้ยวกรุบๆหมดแล้วค่ะ ส่วนที่เหลือไว้กินพรุ่งนี้ วันนี้อิ่มเลยค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีภูมิที่ดี ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ ได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ